เมื่อวานคือกล้องวงจรปิด วันนี้เรากำลังไปตามต่อ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ อย่างที่บอกล่าสุดคราวนี้เป็นโทรศัพท์บ้าน
ค่ะ
ก็ยังจำเป็นนะในสำนักงาน อันนี้คือบางคนบอกมันจำเป็นอะไร คืออย่างนี้อย่างที่เนี่ยก็ยังมีโทรศัพท์บ้านเพราะเวลาต่อคุยกันในองค์กรภายใน
อืม ค่ะ
คือบางคนบอกเฮ้ยยังใช้เหรอเฮ้ยมันจำเป็นจริงๆอันนี้ แต่พอไปดูราคาที่เสนอจัดซื้อ
ค่ะ
อันนี้เฮ้ยส่วนต่างสิบล้านเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวต้องบอกกันนะแหม่เสียดายเมื่อวานนิวสารลงไปเรื่องกล้องวงจรปิด
ค่ะ
คือประเด็นของวงจรปิดคือส่วนต่างเนี่ยน่าจะสิบล้านเหมือนกัน
ใช่
ประเด็นเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลย แต่ล่าสุดโทรศัพท์ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาคำนวณเหมือนกันเขาบอกสิบล้านอีกเหมือนกัน มันเป็นยังไงครับเมย์
ใช่ประ ประมาณ สิบล้านสองแสนบาทค่ะ ที่เป็นส่วนต่างนะคะ เพราะว่ามีการเสนอซื้อโทรศัพท์บ้านเนี่ย สองพัน เครื่อง คราวนี้ราคาที่สตงเนี่ยจะมีการจ่ายคือราคาเครื่องละ หกพันแปดร้อย บาท แต่เราไปสำรวจราคาจริงเนี่ย
มันได้เหรอโทรศัพท์มันไม่เหลือ หกพัน แล้วนะ
เออ ใช่ค่ะ
สองพัน ตัวก็คือสิบสามล้านใช่ไหมเมย์
ใช่ สองพัน ตัวคือ สิบสามล้านหกแสนบาทแต่พอไปสำรวจ
แล้วมีระบบควบคุม
ใช่ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาไปสำรวจเนี่ย บอกว่านี่ราคานี้เอง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า
เฮ้ย
บาท
เอาอย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมช่องแปดก็เลยไปสำรวจเหมือนกัน
ค่ะ
เพื่อจะดูว่าถ้าเราจะซื้อตัวละ หกพันแปดร้อย ค้างตารางซื้อขายเอาไว้นะขวามือช่องแปดไปที่ไหนครับเมย์วันนี้
วันนี้ค่ะ ช่องแปดไปที่ร้านจำหน่าย สำนักงานออฟฟิศอุปกรณ์สำนักงานออฟฟิศนะคะ
นี่
อุปกรณ์ไอที รวมถึงอุปกรณ์สื่อสารค่ะ ก็ไปพูดคุยนะคะ บอกว่าเนี่ยโทรศัพท์บ้านมีรุ่นไหนที่เขาได้รับความนิยม แล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ พนักงานขายก็เลยให้ข้อมูลกับทางด้านน้องณัฐวุฒิปงลังกาผู้สื่อข่าวเราบอกว่า จะต้องมีการซื้อตรงกับบริษัทหรือตัวแทนจำหน่าย ทางสำนักงานอุปกรณ์ทั่วไปเขาจะไม่วางขาย เพราะเป็นรุ่นที่ไม่ได้รับความนิยม เราเอารุ่นที่ทางด้านของสตงเขาใช้เขาได้รับความนิยมไปถามไหมคะ
เป็นรุ่นที่ไม่ได้รับความนิยมเนี่ยนะเมย์
ไม่หมายความว่าเอ่อ
รุ่นที่
ได้รับความใช่
สตงเนี่ยเอาไปไปไปจะซื้อเนี่ยมันนิยมไหม
ไม่ได้รับความนิยม
อ้าว แล้วซื้อทำไมอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออ
คือตอนแรกก็คิดว่าถ้ารุ่นไม่ได้รับความนิยมมันต้องถูกสิ
เออใช่
เออแต่ปรากฏมันไม่ถูกเออหรือมันหายาก
อ๋อมันหายากไงเราต้องให้ความเออเราต้องให้ความเป็นธรรมสตงใช่
เออหรือ หรือว่าสเปคดี
คือรุ่นที่แบบไม่ได้รับความนิยมเนี่ยคือมันหายาก
เออ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันโคตรหายากมันก็เลยแพงถูกไหมฮะเวลาจับแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องทนุถนอมเพราะเดี๋ยวค่าซ่อมอีกสงสัยค่าซ่อมจะล่อไปเครื่องละห้าหมื่นเลยมั้ง
ใช่ อืม
นะฮะมันเป็นรุ่นโคตรหายากอันนี้น้องบอกนะไม่ได้ช่องแปดมาใส่ใครนะมันเป็นรุ่นหายากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ค่อยได้ใช้กันแต่สตงอยากจะใช้เออให้มันได้อย่างนี้สิฮะและยังไงต่อ
ใช่ ใช่ เออแต่ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปที่ราคาตลาดเขาขายกันแล้วก็เป็นรุ่นทั่วไปที่เป็นยี่ห้อยอดนิยมเนี่ยมันก็จะราคาอยู่ที่เริ่มต้นห้าร้อยเก้าสิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเกิดไม่อยากได้สายอยากได้แบบโทรศัพท์บ้านไร้สายก็มีราคาเริ่มต้นก็จะแพงหน่อยแพงหน่อยก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ บาทจนถึง
ที่เพจมาไหม
สองพัน บาทค่ะ
อ๋อนี่อันไหนลองเทียบราคาเพจขึ้นมาหน่อยสิเพราะวันนี้เราไปเนี่ยราคาก็คือพันกว่าบาทเท่านั้นเลย
นี่ ใช่
มีเสียงสัมภาษณ์ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นราคาประมาณนี้จริงๆแต่รุ่นที่สตงเราต้องรอฟังก่อนนะมันอาจจะเป็นรุ่นหายากมันอาจจะมีระบบกลไกซึ่งมันพิเศษกว่าที่มนุษย์เราหยิบจับใช้กันเนี่ยนะฮะเพราะเขาเป็นผู้ที่ตรวจการใช่ไหมสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพราะฉะนั้นเวลายกหูเนี่ยมันอาจจะมีระบบที่แบบ
ใช่แล้วค่ะประมาณนี้จริงๆแล้วก็ ค่ะ
มันต้องแบบรอบคอบกว่าพวกเราอ่ะมันก็เลยโคตรแพงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดยังไม่พอฮะเดี๋ยววันนี้มีผู้จะมาให้ความรู้เพิ่ม เครื่องปั่นไฟ คือทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้ดัดแปลงตัวเลขนะมันมาจากการจัดซื้อจัดจ้างของสตงเองแล้วแผ่นเอกสารนี่แหละมันถูกเปิดออกมาสังคมก็เลยต้องไปตรวจว่ามันแพงเกินไปไหมเครื่องปั่นไฟอ่ะลองดูสักนิดหนึ่งสั่งซื้อไปเจ็ดล้านสองป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะไหนขึ้นเลยอย่างรวดเร็วเลยและยังไงต่อครับเมย์
สองเครื่องค่ะสองเครื่องก็จะเป็นราคาทั้งหมด สิบสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะแต่ราคาตลาดจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าล้านสามถึงหกล้านบาทเท่านั้น
ล่าสุดเอาเทียบเคียงนะทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บริษัทใช่ไหม
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายเครื่องปั่นไฟเจ็ดล้านสองที่ถูกตั้งราคาเอาไว้เราเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของบริษัทผู้จัดจำหน่ายเครื่องปั่นไฟแม้ว่าจะมีสเปคและรูปภาพซึ่งโชว์ตามหน้าเว็บไซต์แต่จะไม่มีเกี่ยวกับรายละเอียดรวมถึงไม่มีราคากลางอ๋อแสดงว่ามีคล้ายๆกันแต่ไม่มีราคาบอก
ใช่เราก็เลยไปถามกับวิศวกรไฟฟ้าว่าเขาจัดซื้อกันยังไง
อ่าแป๊บนึงนะ กำลังจะบอกว่าสตงเนี่ยมีราคาเจ็ดล้านสองแต่พอเขาต้องรู้ว่าสื่อจะต้องสอบแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าอ๋อมีรุ่นแบบนี้แต่ไม่ใส่ราคาซะเลย
ค่ะ
นี่และผู้รู้วิศวกรไฟฟ้าเขาบอกราคาเท่าไหร่ครับเมย์
คือวิศวกรไฟฟ้าเขาบอกว่าอย่างนี้เขาให้เป็นข้อมูลแล้วกันนะคะบอกว่าเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์เครื่องปั่นไฟระบบไฟฟ้าเนี่ยถ้าหน่วยงานจะซื้อส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีราคากลางที่เป็นราคาที่อยู่ในใบเสนอราคาแบบนี้แหละเจ็ดล้านบาท
อืม
จะต้องเสนอแล้วก็ซื้อในราคาเจ็ดล้านบาทแต่เขาบอกว่าแต่ถ้าเป็นวิศวกรหรือบริษัทผู้รับเหมาที่เคยซื้อหรือเป็นลูกค้าประจำเขาจะมีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาไปเสนอขายก็เสนอขายราคาเต็มแต่ว่าไอ้ส่วนต่าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบริษัทผู้รับเหมาวิศวะเขาจะได้ส่วนต่างเป็นกำไร
อ่า
แบบนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าหูสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือล้านละสามแสนน่ะถูกปะ
ใช่ล้านละสามแสน
แล้วเจ็ดล้านสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดก็ได้ส่วนต่างสองล้านน่ะดิ
สองเครื่องด้วยนะคะก็เป็นสี่ล้าน
สี่ล้านกว่า
อืม
โอ้โหหวานเลยอ่ะนั่นคือบริษัทนะเออสตงไม่เกี่ยวหรอมั้งนะฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดเราก็เลยสอบถามคุณพิสิทธิ์รีราวัชิโรภาส
ค่ะ ค่ะ
อดีตผู้ว่าการสตงเรื่องโทรศัพท์กับเครื่องปั่นไฟ
อืม
ทีมงานดูเสียงนะเครื่องโทรศัพท์นะกับเครื่องปั่นไฟนะ ประเด็นก็คือเอาเรื่องนี้ก่อนอ่าแล้วเปิดตัวอย่างเครื่องปั่นไฟเจ็ดล้านกว่าโทรศัพท์ หกพัน กว่าขึ้นมาหน่อยปรากฏว่าท่านพิสิทธิ์ท่านว่ายังไงบ้างเอาเรื่องโทรศัพท์ก่อนแพงเกินไปไหม
คือประเด็นเรื่องนี้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะเอ่อเขาก็บอกว่า
ไม่ใช่มือถือโทรศัพท์ภายในสำนักงาน
อ่ะขออภัยโทรศัพท์ภายในสำนักงานเขาบอกว่าก็อาจจะมีการติงมาบอกว่าเอ๊ะปัจจุบันมันก็มีโทรศัพท์มือถือมีแชทการติดต่อใช้โทรศัพท์ภายในทำไมคุณพิสิทธิ์มองว่าเรื่องนี้มันเป็นระบบงานที่มีความเสถียรการพูดคุยสื่อสารไม่ต้องมีการใช้จ่ายผ่านมือถือไง
อ่ะใช่ใช่
แล้วมันก็สะดวกด้วยแต่ที่ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมราคาท้องตลาดกับราคาจัดซื้อมันสูงเกินกว่ากันไปเยอะอันนี้คุณพิสิทธิ์บอกว่าต้องไปดูเรื่องสเปคหรือว่าระยะยาวหรือว่าการวางระบบแม้แต่ฟังก์ชันืการใช้งานอย่างเช่นว่าเขาไปรวมในส่วนของการติดตั้ง
เออ อ ม เออใช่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 
การรวมระบบต่างๆที่ดูแลการสื่อสารการวางระบบทั้งระบบไงคะเออ
อ๋อ เออเออเออ อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมสตงอันนี้ก็มีเหตุผลนะคือเครื่องอาจจะพันกว่าแต่คุณผู้ชมอย่าลืมมันต้องมีระบบการวางสายไอ้
ค่ะ อืม ค่ะ
หกพัน กว่าเนี่ยถ้าสมมุติมันเป็นเฉพาะเครื่องอันนี้คือแพงจริงแต่ถ้า
อืม
หกพันแปดร้อย รวมเราวางระบบไปแล้วอ่ะอันนี้ก็จะอาจจะคุ้มหรือไม่
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏในใบเสนอซื้อท่านครับมันตัวละ หกพันแปดร้อย นะ
ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวระบบเลยนะท่านนะ
ค่ะ
คืออันนี้ต้องบอกก่อนท่านพิสิทธิ์ท่านไม่เกี่ยวกับตอนนี้แล้วนะแต่ท่านก็ให้ความเห็นเรื่องนี้
ใช่ไม่เกี่ยว
ปรากฏเครื่องปั่นไฟอีกอะท่านว่ายังไงบ้างเครื่องปั่นไฟ
ถามว่าเครื่องปั่นไฟจำเป็นหรือเปล่าเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยหลายตึกเนี่ยหลายหน่วยงานราชการก็ต้องมีระบบสำรองเอาไว้มันเป็นความจำเป็นต่อการทำงานเพราะว่าถ้าไฟฟ้าขัดข้องหรือไฟฟ้าดับเนี่ยมันก็จะไปต่อไม่ได้แต่เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างหรือการวางสเปคว่าเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยสตงไม่ใช่เป็นคนกำหนดแต่มันกำหนดมาจากฝ่ายวิศวะและผู้ออกแบบทางเทคนิคที่เขาเสนอมาแล้วก็จัดหารุ่นที่ทำให้เกิดความเหมาะสมของไซส์ขนาดตึก
เออ อืม เมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้บริษัทผู้เชี่ยวชาญวิศวะบอกว่าถ้าบริษัทไปซื้อแล้วเคยซื้อมาก่อนจะได้ส่วนต่าง
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งท่านอดีตผู้ว่าสตงท่านพิสิทธิ์ก็พูดน่าสนใจวิศวะจะต้องเป็นคนนำเสนอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนี่ฮะเอาลองฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
เครื่องปั่นไฟถึงต้องใช้สองตัว ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คนสตงจะกำหนดเองได้นะมันต้องมีความรู้ทางเชิงวิศวะเครื่องกลวิศวกรรมวิศวะไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาคงคำนวณแล้วแหละว่าตึกขนาดไซส์อย่างนี้เนี่ย ถ้าเผื่อว่าเวลาต้องปั่นไฟขึ้นมาเนี่ยภาวะฉุกเฉินหรืออยู่ในระหว่างอบรมสัมมนาหรืออยู่ระหว่างงานเนี่ย ถ้าไฟดับขึ้นมาก็ต้องไฟก็ต้องทดแทนนะเพื่อให้ระบบมันอยู่ได้เขาคงคำนวณแล้วล่ะว่าสองตัวเหมาะสมเพราะฉะนั้นอันนี้เราเราคงไม่สามารถจะไปตอบแทนคนออกแบบได้นะครับแต่เชื่อว่าที่เขาออกแบบมันต้องมีเอาเป็นว่าในการออกแบบเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่อง ปกติวิสัยที่เขามีออกแบบกันโดยเฉพาะตึกใหญ่ๆนะไม่เฉพาะแต่สตงหรอกเราพูดตามความจริงดีกว่าแต่เพียงแต่ว่าที่ติดยึดกันก็คือมาว่าสตงเนี่ยทำไมคุณต้องใช้ตั้ง สองพันตัวอะไรประมาณนี้ สองพัน กว่าตัวส่วนไอ้เรื่องแต่ละโต๊ะเนี่ยมันจะต้องมีติดต่อโทรศัพท์ภายในบางครั้งก็ กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยจริงอยู่นะในยุคสมัยนี้มันก็ส่วนใหญ่ใช้มือถือแต่ถ้าระหว่างภายในด้วยกันเนี่ยมันก็อาจจะคุยได้นานกว่าหรือเหมาะสมกว่ามันก็ออกแบบเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้นะว่ายังจำเป็นอยู่ถ้าเขาไม่จำเป็นเขาก็คงไม่ออกนะ
แต่มันกลายเป็นตัวละไง
อืม
ไอ้คำว่าตัวละมันก็ไม่เกี่ยวกับระบบอะดิ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ หกพันแปดร้อย แล้วเป็นรุ่นหายากแล้วตอนนี้